สามสองหนึ่ง สวัสดีครับ จะรับสู่รับคอชั่น channel ครับวันนี้ผมเจ้ากบ
และผมยีราฟคอสั้น
คราวนี้เรามาต่อที่
Uncharted
สี่ ใน chapter ที่ห้าโอเคครับ
เริ่มกันเลยครับ
Holy shit.
Holy shit ขี้สวรรค์ โอเคครับเริ่มที่เฮกเตอร์อัลคาซานะครับ
ที่นี่
นี่คือในคุกที่ปานามาครับ จากตอนที่แล้วที่เรา ได้แบบเจอกับนี่ครับ
Los demás están en posición.
อัลคาซา
En camino.
แหกคุกให้เราแล้วเราต้องตามออก ไป
Todo va de acuerdo al plan, señor.
นะ
How long have you had this planned?
Since the moment I set foot in this place. Samuel, keep up.
ซามูเอล
We're going to have to move quickly.
เร็วๆ เข้าเราต้องรีบไป
โอ้
Holy shit.
Holy shit อีกแล้วอุ้ยฆ่าเกลี้ยงเลยว่ะ อัลคาซาเรียกเราว่าเรียกเราว่าแซมมัวนะครับแซมูเอลเป็นแบบกับตามพวกละตินเรียกนะ
Pedazo de Mata la puerta. Nunca saldrás de aquí.
เฮ้ยเงาเงาเฮียหลอดเฮ้ยยิงอีก
Silencio. Jesus. These men are sadistic. We're doing the world a favor, huh? Here. You'll need this.
นายต้องการนี่แล้วก็ ยื่นอะไรให้
You remember how to use it.
นายจำ ได้ใช่ไหมว่าใช้ยังไง
Yeah, it'll come back to me.
เริ่มจะนึกออก แล้วล่ะ
Abran todas las puertas.
Hector, you do that, and you'll start a goddamn riot.
ถ้านายทำอย่างนั้นน่ะ
<laughs>
เราก็จะเริ่มทำในสิ่งที่เราถอยกลับไม่ได้แล้วนะ
Exactly. Háganlo. Stay close, Samuel.
ได้ มีปืนอยู่ยี่สิบเอ็ดนัดนะครับ เก็บเอมโม่ รัวยิกเลยครับทีนี้ครับโอ้โห
This is crazy! <laughs> You're going to need to earn our freedom.
โอ้โห โอเคอุ้ยนัดเดียวจอดเลยว่ะเมื่อกี้นี้โดนหัวกระบาล โอ้ย
Sigan al frente!
โอ้โหฝั่งนี้อย่างแรงครับ โอ้โห Prison Break นี่ เท้าแล้วเท้า โหไอ้นั่นแม่งรัวใหญ่เลยว่ะ โอเคครับเราทำไมเรายิงแม่นจังมานัดเดียวเจาะเลยว่ะเก่งเว้ย เก่ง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 
Now, you
ประเด็นคือ
Samuel, take cover.
ซามูเอลหลบก่อน
Los dejamos vivos.
อะไรตอนเราอาจจะแปลไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นภาษาละตินนะครับ
Como quieras. Mátenlos a todos.
เมื่อกี้ซามูเอลบอกว่าให้ให้นึกถึงตอนหายใจไว้จริงๆเวลายิงปืนนะครับ คนที่ยิงปืนเป็นจะรู้เรื่องเกี่ยวกับการหายใจว่าเฮ้ยทำไงหายใจเข้าไป
The plan's working.
แล้วกั้นหายใจอะไรประมาณ
Yeah, I see.
ตอนนี้เอาไงล่ะ
So now what?
Estamos en posición. ¿Están listos? Sí. Busquen dónde cubrirse.
เราไม่รู้หรอกจะทำอะไรบ้างเราต้องรอให้อัลคาซาบอก
Samuel, get behind something.
ซามูเอลหลบอยู่ในหลังอะไรสักอย่างหนึ่งใส่ไม่จะระเบิดอยู่กับมันนั่นแหละ
Why? Just do it. But you all right?
Holy shit อีกแล้วขี้ศักดิ์สิทธิ์
Yeah. Yeah, I'm fine.
ผมโอเคผมโอเค มึง
Estamos bien.
มึงบอกปุ๊บมึงระเบิดเลย
Las camionetas están en camino.
Muy bien.
หูแทบบอด
¿Y este gringo?
Gringo está conmigo.
โอ้โหนี่มันฉากคลาสสิก้
โอ shit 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 shit
เฮ้ย เฮ้ยมีปืนไอ้อ้อยอืม
โอ้ don't shoot at me.
เฮ้ย
โอ้
Te tengo, gringo. Get back, son of a bitch.
โอ้โหอัลคาซ่าช่วยเราไว้อีกแล้วนะครับ
Come on. Yeah. Up the stairs.
¡Te cubrimos!
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้จะมีวิธีการ swap shoulder ด้วยนะครับมันจะมีปืน อ๋อโอเค เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเรื่องปืน เหมือนกับว่าปืนมันจะแบบว่าใช้ได้ปืนได้สองกระบอก กระบอกหลักกับกระบอกรองถ้าเกิดกด X จะเปลี่ยนมาเป็นปืนกระบอกรอง โดยที่ ยังยิงปืนกระบอกหลักอยู่อะไรประมาณ
โอ
โอ้โห
้
กระสุนอันนี้จะหมดแล้วนี่หว่า ตาย โอเค
Almost there.
Yeah.
นี่เรานี่ยืนซ้อนกันแบบยังได้เสียกันป่ะเนี่ย
ผู้ชายเงา
ได้เสีย มึงได้เสียกันแล้วนะเนี่ย
โอ้โห
โอเค มีลี่เหรอแซมมีลี่ โหมันมีแต่กระสุนปืนใหญ่ว่ะกระสุนปืนไอ ที่เราไม่มีไม่มีปืนเอามีเอามีเอามี โอเคโอเคเก็บได้อยู่
Estamos bien. Samuel, take cover.
ซามูเอลหลบ
Samuel, in a minute, we will either be free or dead.
หลบคนไหมตรงเนี้ย
Are you ready? Shit!
อ้าวตายอีกแล้วอ่ะ เอา บนนี้มาอีกแล้วครับเราต้อง จัดจัดจัด โอ้โหแม่งรัวมาก ตรงไหนจะโอ้โห โอ้โห อือหือ เหลืออีกสองตัวปะแล้วตัวเดียวนี่
สอง
โอเคเอ้ย มึงมึงออกมาตัวเดียวแล้วสองตัวมุมนั้นกับมุมนี้ เฮ้ย
โอ้ย
แม่งหลอกกู เอากาซาเก็บตัวนั้นได้ละ นี่เรามุมอับเปล่า ได้อยู่อ่ะ มันไม่ล้มว่ะ อ่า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 โดนแล้วตาล้มแล้วหนึ่งหนึ่งครับสุดท้าย ข้างเสา มึงโดนแน่ อ่ะมันวิ่งไปนู่นแล้วโอเคได้แล้วครับมันเก็บหมดแล้วครับ แซมเอลหลบไปโอเคหลบอยู่ ได้ยินเสียงอะไรนะถอยหลังปะ นี่เสียงระเบิดถอยหลัง มันจะระเบิดยัง เราต้องไปยิงวะ ยังไงเอาคาซา
โอ้ยดีนะเนี่ย
นั่นไงล่ะ โฮลี่ชิตขี้ศักดิ์สิทธิ์อีกรอบ ของขลังเต็มเลยนะครับขี้ศักดิ์สิทธิ์ โอเคนี่ได้ออกมาข้างนอกแล้วเฮ้ยปีโรรถหนามเลยเหรอวะ โอ
โอ้ shit
้ยอันนี้ต้อง ถ้าจำไม่ผิดนี่จะมีไอ้ปืนไอ้ปืนนี่โหดมาก ต้องบลายไฟสู้มันเนี่ยโอ้โหแม่งเผาซะ ยิงเข้าไป โอ้โห อันนั้นคืออากาศต้องยิงโอ้ยหลบหาที่ cover ใหม่
โอ้โอ้โอ้ไม่อยู่แล้ว
น่านโอ้โห
ยอดเยี่ยม
วิ่งครับ วิ่งครับ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยตอนนี้เหลือสองตัวเองเหรอวะ
ลูกน้องเราคงแบบ
ลูกน้องไปกันหมดแล้วเหรอ อ๋อยังมีอยู่ข้างหลังตัวหนึ่ง โอ้โห
วิ่งอย่างเดียวแล้วครับจังหวะนี้
โอ้ มีลี่ ไปทางไหนอะพี่ โอเค โอเค
โอเค
ขึ้นรถตู้ขึ้นรถตู้ โอ้ชิต เอสตราดาเดลาปริซิออง คุกชื่ออะไรอิพีเดโรเอลปาโซ เหนื่อย เป็นฉากสั้นๆที่เหนื่อยมาก
Agua.
อากวา ชื่ออะไรสักคนเอาน้ำอากวาเอาอากวาน้ำ
อควา
แม่งรากศัพท์จริง
Here, Samuel, drink.
ซามูเอ ลดื่มจ้ะ
Oh, no, no, I'm good. I'm better than good, actually.
ไม่เป็นไรครับผมโอเค
<laughs> You're dehydrated.
เอาหน่านาย
Go on, drink.
ดื่มเถอะ
Thank you.
ขอบคุณครับ
So, what's next for Samuel Drake?
เอาไงดีซามูเอลเดกต่อไปนายจะเอาไง
Mm. Jesus, what is next? Uh,
พระเจ้าอะไรต่อล่ะ
I'm gonna take a bath.
ผมจะไปอาบน้ำ
I'm gonna sleep in a real bed.
แล้วก็จะไปนอน
Maybe find a nice warm body to sleep next to me.
แล้วก็ไปหาสาวๆอุ่นๆนอนกกซะหน่อยก็
Uh, track my brother down.
ไปหาน้องชายผม
Seems like a pretty good start.
น่าจะเป็นการเริ่มต้นที่ดี
It is.
แน่นอน อัลคาซาเหมือนจะพูดเรื่องอะไรสักอย่าง
So, uh,
แล้ว
how long do you think it will take for you to retrieve Avery's treasure?
นานแค่ไหนที่นาย จะ จัดการกับ เรื่องเอเวอรี่ สมบัติของเอเวอรี่
Uh, I don't know. I mean, I, uh, I get back to the States, I can resume my search.
ผมไม่รู้เหมือน กันผมจะต้องกลับไปที่ อเมริกาก่อนแล้วก็
How long?
ค่อยไปเริ่มคิดใหม่ก็
It's kind of hard to say until I get started.
ยากที่จะพูดนะนอกจากก่อนจะเริ่ม
You said you know where it is.
นายบอกนายรู้นี่ว่าอยู่ที่ไหน
Yeah, uh, I do, okay, but
ใช่ผม รู้แต่
listen, it's, it, it's not like Avery left some map with a big red X on it, okay?
เอเวอ รี่เนี่ย
But I've, I've, I've got some very solid...
ทิ้งแผนที่ที่มีรอยกากบาทสีแดงอันใหญ่ ซึ่งมันก็ไม่ได้อ่าอยู่ก็จอด
Oh, okay.
ด้วย
J- just, just wait a minute.
โอเคเอ๊ะรอสักรอ แป๊บหนึ่ง
Take, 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 hey, take it easy.
เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นเฮ้ย นาน
I like you, Samuel.
ฉันชอบนายนะซามูเอล
More importantly,
แต่ที่สำคัญคือ
I believed you.
ฉันเชื่อในตัว นาย
That is why you were here.
นั่นคือเหตุผล ที่นายอยู่ที่นี่
I can, I can get it, okay? I, I just need some time.
ผมเข้าใจ ผมเข้าใจแต่ผมต้องการเวลาสักหน่อย
Dame un cuchillo. You see, the problem is,
ปัญหาก็คือ
I'm having all these doubts enter my mind.
ฉันสงสัยอยู่ตลอดเวลา
Hector, listen to me.
เฮกเตอร์ฟังผมนะ
I will find it.
ผมจะ หามันให้เจอผมสาบานโอ้ย
I swear.
How long?
นานแค่ไหน
Six months.
หกเดือน
People are lazy. They always ask for more time than they actually need.
คนเราแม่งขี้ เกียจ ชอบจะได้เวลาเยอะๆสามเดือนก็
Three months.
พอ
Three months is a back.
Three months. Half the treasure.
สามเดือนเป็นไปไม่ได้หรอกโอ้
Can you do it?
สามเดือนนะแล้วก็เอาสมบัติมาฉันครึ่งหนึ่งทำได้ไหม
Say it.
Three months after treasure.
โอเคโอเคสามเดือนก็สามเดือนโอเคครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
If you run,
โอเค
or try to hide the treasure, or do something really stupid like go to the authorities, I'll know.
ถ้านาย หนีแล้วพยายามจะ ซ่อนสมบัติ นายรู้นะว่านายต้องเจออะไรแน่
And when you least expect it, I will be there. At that point,
ถ้าถึงตอนนั้นเนี่ย
death is not a mercy I will grant you.
ความตายจะไม่ใช่ความเมตตาที่จะให้นาย เจอ Butcher of Panama เข้าไปนะครับ
ซามูเอลของเรา ขึ้นหลังเสือแล้ว
Here. Come on. Now,
มานี่
the nearest town is ten kilometers in that direction towards the sunrise.
อีกสิบกิโลตรงนั้นนะนะ เมืองใกล้ที่สุดอยู่ตรงนั้นเอาตังค์ นี่ไป
Been a while since we've seen the sunrise outside, huh?
แล้วก็เอาน้ำไปด้วย พวกโจรก็เป็นอย่างนี้นะ
Vamos.
ถ้าเกิดผล ประโยชน์ได้ต่อต่อเนื่องกันก็เป็นเพื่อนกัน
When I find it.
แล้วเมื่อไหร่
Then what?
ฉันจะรู้แล้วว่านาย
Don't worry.
ไม่ต้องเป็นห่วง
When the time comes, I'll be there to collect.
ถึงเวลาฉันก็จะหานายเจอเองอะ
Buena suerte, Samuel.
Buena suerte Samuel โอ้
So,
และนั่น ก็
Alcazar lets me go, and
อากาซ่าก็เลยปล่อยฉันมาแล้วก็
here we are.
นี่แหละ
This is bad.
นี่มันแย่ ละ
We just pick up the trail where we left off, and
Wait, trail?
ฉันว่าฉันจะกลับไปที่
Sam, <laughs> there's no trail. After Rafe and I escaped, he took his parents' fortune and bought up all the land around Saint Dismas Cathedral.
แซมมันไม่มีร่องรอย อะไรแล้ว หลังจากตอนนั้นมาเซนดิส มาคาติโดก็ไม่มีอะไรอีก
We combed that place for weeks. Avery's treasure isn't there.
เอเว สมบัติของเอเวอรี่ไม่
Not that that stopped Rafe.
ได้อยู่ตรงนั้นซะหน่อย
The moron's been digging for years, still hasn't turned up squat.
แต่นั้น ก็ไม่ทำให้เลฟ หยุดหรอกนะ เขาไปหาไปปีๆแต่ว่าก็ไม่ได้เจออะไรอ่ะ
not really surprised.
ไม่แปลกอ่ะ
What does that mean?
นั่นหมายความว่าไง
I just, you know, happened to do a little digging of my own.
ก็ เพราะว่าฉันก็ มีในสิ่งที่เลฟน่าจะ
And, uh,
ไม่มี อ่ะ
I bet your Rafe doesn't have this. It's really amazing what you can find on the internet these days.
น่าจะมีเบาะแสอะไรบางอย่าง ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ต จะทำให้ชีวิต
Just the Saint Dismas cross.
เราง่ายขึ้นตั้งเยอะ
Oh, is it? Because the one we found was broken and hollow, remember?
จำได้ไหมว่าที่เราเจออ่ะ มัน ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลย
Holy crap, it's still intact.
ไม่นะมันยังติดอยู่
Avery made more than one cross.
แสดงว่าเอเวอ รี่ทำ
So whatever's missing from the one in Panama.
ไม้กางเขนไว้มาสองอันมากกว่าหนึ่งอัน
Is probably still inside this one.
อันหนึ่งอยู่ที่ปานามาแต่อีกอันหนึ่งก็อาจจะยังอยู่ที่หนึ่ง
Hmm.
Well, all right. Well, where is this?
เอ๊ะ
Oh,
แล้วมันอยู่ไหนล่ะ
this exquisite piece is going up for auction in three days
อันนี้จะ ถูก
at the Rossi Estate.
ประมูลที่รอสซี่
The Rossi Estate.
ในสามวัน
Well, you know it.
Uh, yeah. And how do you plan on securing an invite to an exclusive, heavily guarded black market auction?
แล้วยังไง อ่ะ นายจะเข้าไปในที่ที่
Well, you don't necessarily need an
เป็นการประมูลที่
การ
Uh,
invitation, per se.
การคุ้มกัน
huh?
มี
แน่นหนา
Yeah. And where are you gonna get the money to outbid all the high rollers?
การคุ้มกันแน่น หนา แล้วนายจะไป ประมูลยังไงล่ะ
I could take a second mortgage out on my house, and it still wouldn't be enough
ขนาดฉันเอาบ้านไปจำนองฉันก็ยังไม่มีเงินพอจะ
to...
ไปแบบ
Yeah, you're gonna try and steal it, huh?
No.
นอกจากว่าเราจะขโมย แซมบอ กว่า
We are.
ใช่เราก็จะขโมยนั่นแหละ
Oh, no.
โอ้ไม่ไม่ไม่
No, man, listen, I'm, I can't.
ไม่นะ
I'm, I'm out.
What?
ไม่ได้แล้ว ฉัน
No, I, I, I just don't do that kind of thing anymore.
ฉันลาล้างมือแล้ว ฉันไม่ ทำอะไรเหมือนมานานแล้ว
Besides, there, there are plenty of other guys that are much more equipped to handle this kind of thing.
ฉันว่านายไปหาคน อื่นที่น่าจะ
Like who?
Um, I don't know, like, uh...
เหมาะกับ เรื่องนี้มากกว่าฉันก็ได้
anybody, Charlie Cutter.
เออ
No,
ชาลีคาร์เตอร์ไหม
No, he's my go-to guy for this sort of thing.
no, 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 absolutely not. I don't trust
ไม่ไม่ฉันไม่เชื่อใครทั้งนั้น
Charlie or anybody else that you've got on that phone with my life, okay?
ไม่ว่าจะชาลีหรือจะใครก็แล้ว แต่ที่นายจะโทรหา นี่มันชีวิตฉันนะ
I need you on this one.
เพราะฉะนั้นฉันต้องการนายเท่านั้น
Oh, man, Sam, there's got to be another way.
ก็บอกไม่นะแซมมันต้องมีทางอื่นดิ
Not with the time I got left.
ไม่หรอกใน
Certainly not with Alcazar.
สถานการณ์แบบนี้ ไม่กับอัลคาซาร์แน่นอน แล้วโทรศัพท์ไปไหนวะ
Hey, hon, it's me.
อ๋อโทรไปหานะโอเคนะ
Yeah, uh, listen, you're not going to believe this.
เธอจะต้องไม่เชื่อแน่ๆเลย
Jameson just walked in here with the permits.
เออ เจมสันบอกว่ามีมีใบอนุญาตทำงานแล้ว
Yeah.
อืม
I know, I know, but, uh,
ผมรู้ผมรู้แล้วก็
it's like I'm going to take that Malaysia job after all.
คิดว่าผมคงจะต้องรับงานที่มาเลเซียแล้วล่ะเขาโกหกเอเลน่านะครับนี่ตัดฉากมาที่น่าจะที่งานประมูลรถหรูหราไฮโซเต็มไปหมดเลย
See anything yet?
เห็นอะไรหรือ ยัง
Just a bunch of high-class, low-life criminals all cleaned up for prom.
โอ้มีแต่พวก คนไฮโซเต็มไปหมดเลย
And no sign from Sullivan yet.
แล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่เห็นซัลลิ
Well, there's still plenty of time.
แวนด้วย น่าจะมีเวลาเยอะ
Looks like the storage room's in the
เหมือนกับ
building behind the manor.
ห้องเก็บของน่าจะอยู่ข้างหลัง
You see it from up there?
สักอย่าง
Just the very top of it.
น่าจะอยู่บนยอดสุดตรงนั้น
Oh, I wonder what they got tucked away in there.
Let's just focus on Avery's Cross, okay?
เรา แค่
No, you sure you don't want to pick up something for the wife?
สนใจที่ เอเวอรี่เอ่อไม้กางเขนเอเวอรี่ก็พอ
It's cute.
ไม่น่าบางทีก็อาจจะมี เงินด้วย
Let's keep it simple.
เนยก็บอกหืมเอาอีกละ
Right. Simple.
โอเคอะเราทำให้มันง่ายเข้าไว้ไม่ได้ได้ไง
And it'd be a whole lot simpler if it was just the two of us.
โอเคมัน
Sam.
We could be inside already.
จะง่ายมากถ้ามีแค่ เราสองคน
Not cleanly.
ไม่หรอกน่า
Have you even thought about a backup plan in case uh, Sullivan gets cold feet?
คือแซมยัง ไม่รู้จักโซลี่นะ ครับ
No, because he won't.
แล้วถ้าซัลลิแวนแบบ ไม่มาล่ะ
Or if he got caught?
Sam, he knows the people running the auction.
แซม
He's gonna schmooze his way right through that party, get upstairs, unlock the window, and we're in. It's a solid plan.
อืม
Uh-huh.
น่าจะเป็นแผนที่ดีแล้วล่ะที่เรามีซัลลิแวนช่วย
All right, fine. Good. Say it.
โอเค
What if he stole the cross for himself?
บอกมา
Not in a million years.
Victor Sullivan. Same Victor we're talking about, right?
Yes, he's double-crossed people in the past, but not us.
ก็บอกว่าซัลลิแวน จะขโมยของไปเองบ้าอะไรเงี้ยไงก็บอกไม่มีทางหรอก
No, not you.
I know you two have never seen eye to eye,
Huge understatement.
รู้นะว่าคุณสองคน
but I trust him, all right?
ไม่เคยรู้จักกันนะแต่ว่าเชื่อดีว่าฉันเชื่อเขาเขาเป็นคนครอบครัว
He's family. And, <sighs> no, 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 look. I just need you to trust him too.
โซลี่ เอาหน่าเชื่อซัลลี่เถอะ
Fine, fine.
คือตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสามมา ไม่มีแซมอยู่ในเรื่องเลย
He'll come through for us.
แล้วก็มีแต่ซัลลี่มาตลอด เพราะนั้นคือเราก็สามารถที่จะ
Eventually.
คาดเดาได้ว่าจริงๆแล้วแซม กับซัลลี่ไม่เคยเจอกันเลย
I mean, come on, you have to at least just for one second consider the
ไม่ รู้จักกันเลย
There.
possibility.
นั่นไงล่ะ นั่นไงส่งสัญญาณมาแล้วครับซัลลี่
See?
เห็นไหม
Trust.
บอกแล้วว่าให้เชื่อ เชื่อใจเชื่อใจเป็นไหม
Just try to keep your tux clean.
โอเค อย่าทำให้ทักซิโดเลย
Thanks.
คือใส่ชุดทักซิโดไว้ข้างใน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแอบเข้าไปนะ เพราะว่าไม่ได้รับบัตรเชิญ โอเค โอ้โห สวยงาม ขึ้น chapter ใหม่แน่ๆเลย chapter หก Once a thief
กลับมาเป็นโจร
ครั้งครั้งหนึ่งเมื่อเป็นโจรอีกครั้ง
โอเค
นี่กี่นาทีละ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่จบคลิปที่นี้ก่อนคลิปนี้จะสั้นนิดนึง เดี๋ยวเราต่อคลิปหน้าเป็น chapter หก เพราะว่า chapter หกเนี่ยลากยาวมาก
เดี๋ยว
นะครับ โอเคครับไงเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปเร็วๆนี้เลยเร็วๆนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะรีบอัปโหลดเลย วันนี้ผมจะใช้ก๊อฟ
แล้วผมยีราฟคอสั้น
ขอตัวไปเล่น ขอตัวไปทำธุระส่วนตัวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเล่นต่อเดี๋ยวเจอกันนะ
ว่ากันครับ
บ๊ายบาย